ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe Channel coolkidsth และอย่าลืมไลค์และก็แชร์ให้พวกเราด้วยเนอะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป
Yeah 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 กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยเรื่องเหี้ยๆของมึงมีเยอะ กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยมึงยิงประชาชนทำไม กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไหนจะเรื่องนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมา กูจะไม่จบแค่นี้ กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไหนจะเรื่องที่ซื้อรถถัง กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยมึงขโมยวัคซีนทำไม กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไล่ยังไงมึงก็ไม่ออก กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรักประชาธิปไตย เอ้ยกูไม่เอาสลิมไทย เอ้ยประชาธิปไตยตอนไหนกูจะมีตอนนี้ไม่มีเหี้ยอะไรดีมึงก็ควรจะออกสักที เอาแต่นั่งจ้องแดกภาษีการเป็นผู้นำมึงไม่มีไอ้พวกเหี้ยเหี้ยเหี้ยบุหรี่ของกูยังขึ้นราคาพวกมึงแหกตากันดูบ้าง นี่ประเทศกูยังมีมาก มีแต่พวกชอบบ้าอำนาจฆ่าคนตายกันเป็นสิบ ผู้นำไม่สนใจสักนิด มีแต่คิดหาตังค์เข้าตัวเองไอ้พวกเวรยำกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยเรื่องเหี้ยๆของมึงมีเยอะ กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยมึงยิงประชาชนทำไม กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไหนแต่เรื่องนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมา กูจะไม่จบแค่นี้ กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไหนจะเรื่องที่ซื้อรถถัง กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยมึงขโมยวัคซีนทำไมอ่ะ กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไรยังไงมึงก็ไม่ออก กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิดหูปิดตา เป็นประเทศที่แม่งอยู่ในกะลา ปากก็พูดไม่ได้อยู่ในบรรดาสลิมทั้งหลาย คนตาย คนป่วย รัฐบาลก็โคตรจะห่วยชีวิตประชาชนแม่งโคตรเฮงซวยเพราะว่ามีควายมาบริหาร พวกมึงเอาแต่จ้องจะผ่านพูดนิดพูดหน่อยมึงก็จับสังหารอาชีพทหารเหมือนหมาไว้คอยเลียแข้งเลียขาหน้าที่กูพูดมามันคือความจริงไม่ได้ก๊อปมาจากนิยายมีอะไรในอกกูจะยกมาพูดให้หมดเลยไอ้สันขวานเอ้ยกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยเรื่องเหี้ยๆของมึงมีเยอะ กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยมึงยิงประชาชนทำไม เอ้ยเอ้ยกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไหนจะเลื่อนนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมา กูจะไม่จบแค่นี้ กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไหนจะเรื่องที่ซื้อรถถัง กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยมึงขโมยวัคซีนทำไม กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยไล่ยังไงมึงก็ไม่ออก กูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยกูจะไม่จบแค่นี้ เอ้ยคุย
ถึงเวลาที่ประชาชนก็เปลี่ยนแปลงอยากให้ที่นั่งเรามาตองมันก็เสียบแทนที่ไม่ใช่คนในเครือข่ายหน้าเบอร์ไหนขับขึ้นประเทศโคตรเอื่อยแรงมีปัญหาก็อ้างนู่นอ้างนี่บอกพวกเรามาจุดแล้วก็จี้แล้วประเทศแม่งหยุดอยู่กับที่หน้าวันเริ่มเพิ่มนี่แล้วก็นี่โว้เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงด้วยมือเปล่าแต่ทำไมได้กระสุนปืนเสียงผู้คนเรียกร้องกันละนาวพวกเราทุกคนมีจุดยืนได้กระสุนคืนเพิ่มไฟฟืนเสียงเรียกร้องมันยิ่งแกร่งกล้าแล้วพวกเราไม่ได้กลัวอะไรกับคำดีด่าคำดีแช่งว่าโว้ What the fuck ปลดแหไม่ไปกันลงมา yeah yeah you do we know และทุกคนแทบจะบนบ้านให้มึงออกสักทีบอกอยู่อีก29 ปี please พอสักทีประเทศคงพังพอดีโว้ Yeah.
Fucking hell. Can't believe I've been living like this for 7 years. Under this stupid bitch. So here we go, it's Maxam from Ireland. Ready to spit some shit fucking through, man. 7 ปีแล้ว เอายังไง7 ปีแล้วที่เราทนกับหายนะ พวกกูทนกันมานานแล้วนะ ขอร้องมึงออกไปได้ปะ7 ปีนี้กูว่านานไหมนะ ไอ้สัตว์แล้วกูพูดได้ยังไง มักแซมจะขอเล่าประเทศและจะฟ้องเล่าจากแผนที่พวกกูรอเย็นพวกกูรอเช้าให้มึงวัคซีนมาปักที่แขนนี่ แซมเจนซี่แต่วัคซีนที่นี่ต้องรอกันเป็นปี Democracy แต่ประชาธิปไตยแต่พวกมึงได้เห็นดี เป็นประชารัฐรวมใจประไทยของไทยทุกชีวี ประไทยล้วนหมายสหายจะไม่ยอมให้รัฐบาลเผด็จการมาย่ำยี เขียนเพลงแรปทุกพยางค์ทุกบาร์ทุกอย่างเป็นชาพลี และเอกราชนี้พวกมึงเป็นใครไอ้สัตว์อย่าเรียกมาข่มขี โย สกปรก โย ตกนรก เจมมึงจะทำเรื่องนี้ตลกสเปดสอดทำกูคิดสบถจะปีที่มึงจะเผด็จการมาชี้กำหนดเสดยมันเมืองกำลังชิบหายพวกเราจะสีกันหมดและจำเอาไว้ว่าเด็กเอาอินพวกกูน่ะชี้กันหมดแต่ถ้ามึงได้ยินที่กูคิดทั้งหมดกูสลิมมึงคงกรีดสลบพวกมึงชูสามนิ้วกันมาชิดประกบเดี๋ยวพอถึงเวลามาแทนนี่ต้องบีระบบ7 ปีแล้ว เอายังไง7 ปีแล้วที่เราทนกับหายนะ7 ปีนี้กูว่านานไหมนะขอร้องมึงออกไปได้ปะพวกกูทนกันมานานแล้วนะไอ้สัตว์แล้วกูพูดเองอะ7 ปีแล้ว เอายังไง7 ปีแล้วที่เราทนกับหายนะ พวกกูทนกันมานานแล้วนะขอร้องมึงออกไปได้ปะ7 ปีนี้กูว่านานไหมนะไอ้สัตว์แล้วกูพูดเองอะ
ยังไม่ตายก็มันตายทั้งเป็นไม่มีใครมาปกไม่มีใครมาป้องเผด็จการกับผู้นำควายควายมาตลบในหลืบแล้วก็อยู่ในซ่องศักดิ์ศรีของทหารชาติชายปฏิญาณก่อนตายของพวกมึงในท่องที่บอกรักชาติมันจะชีพมันลายเห็นแต่ความชิบหายพวกมึงดีแต่ท่องอ่ะความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายแต่ถ้ามึงลองคายตัวมึงอาจด้องอ่ะกฎหมายที่จะปนทำลายให้ทุกคนเกือบตายอย่าไปอยู่ในห้องอ่ะคนจนต้องทุรนทุรายนอนเหงาเดียวดายไม่มีใครจับจ้องอ่ะเพราะทุกคนไม่มีใครรู้วันตายสู้กันจนบั้นปลายไม่ไปอยู่ในช่องอ่ะ เอ้ย ไม่ไปอยู่ในช่องอ่ะ เอ้ย ไม่มีใครจับจ้องเอ้ย หรือไปอยู่ในโรงอ่ะถ้ามึงนั้นเปิดโปง ก่อนที่มึงจะสปิดใช้สมองสักนิดดุลยพินิจทั้งประยุทธ์ประวิตรรวมถึงพวกสนิทโง่กันหมดไอ้ทิศคงไม่มีหรอกเอาความคิดไปเอากระโปรงให้มันดีคงไม่มีหรอกเอาความคิดไปเอากระโปรงให้มันดี คนทั้งประเทศที่เป็นอยู่ทุกรถทมให้ทำไงได้ถ้าไม่สู้มึงก็ทนเห็นไม่แต่เหยียบแล้วก็ย่ำแล้วก็ชนพ้นให้ถึงเผด็จการทุกคนเงินมีเป็นล้านไม่คิดถึงคนยากไร้เพราะรัฐบาลเอาไปแดกเอาไปใช้ในคำสัญญาที่พวกมึงได้ให้ไว้ในคำสัญญาที่พวกมึงได้ให้ไว้ คนทุกคนต้องฟันฝ่าไม่สู้ก็ตายห่าในยุคเผด็จการใครต่อใครที่เหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นจ่าหรือพวกรัฐบาลสุดท้ายต้องฝังอยู่ในป่าในตอนที่ตายห่าไม่ถึงไปตามกาลเวรกรรมมันจะคงติดบ่าถึงแม้เวลาผ่านไปจนอัตธานยังไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็นไม่มีใครมาปกไม่มีใครมาป้องอ่ะเผด็จการกับผู้นำควายมาตลบในหลืบแล้วก็อยู่ในซ่องอ่ะศักดิ์ศรีก็ทหารชาติชายปฏิญาณก่อนตายของพวกมึงไหนต้องที่บอกรักชาติมันจนชีพบรรลัยเห็นแต่ความชิบหายเพราะมึงดีแต่ท่องอ่ะ คุย กล้ามากเก่งมากฉลาดมากเว้ย พ่อของเดชสัตว์
Celciuss A Freestyle A Freestyle on my beat call out edition สำหรับคนที่อยาก call out ให้ประเทศพวกเฮียนี้คงมีถั่วเป็นเซเลบัมเพราะแม่งทำตัวขยะแบบน่าทุเรศกู call out วันสองสามทีมันพอไหมมันคุ้มไหมคนโดนจับเข้าคุกทุกวันนี้มันสมควรไหมมึงคิดว่าง่ายเวลาหาเงินมาแล้วหาเงินมาเรียนแม่งโคตรไม่พอเลยว่ะเช็คโทรศัพท์ดูม็อบโดนจับไปทีละคนตำรวจแม่งกากว่ะพวกมึงเสี่ยวกันทุกตัวไอ้สัสคนที่นั่งอยู่ในทำเนียบแม่งก็เสี่ยวไอ้สัสคนที่กุมอำนาจประเทศแม่งก็เสี่ยวไอ้สัสคนสั่งบล็อกเว็บโป๊แม่งก็เสี่ยวไอ้สัสกูบอกว่าพวกมึงเสี่ยวไอ้สัสคน happy เพราะแดกภาษีแม่งก็เสี่ยวไอ้สัส คนที่คิดว่าเฮียนี่ดีแม่งสลิ่มไอ้สัตว์แต่คนที่อยู่แต่ต่างประเทศแม่งเสือกเป็นกษัตริย์
เอ้ยเอ้ย Artrilla yeah เพิ่งเขียนเสร็จเลยนะฮะ โอเค let's go let's go let's go ปกครองประเทศมันเด็กเล่นสู้กับประชาชนยังกับสงครามจริง มีกี่คนที่ต้องถูกจับหรือว่าถูกฆ่าตายเพราะว่าพูดความจริง อยากให้ประชาชนกินหญ้าเพราะว่าพวกมึงอยากเอางบประมาณกินตอนนั้นไพร่อย่าพวกกูพอเพียงมันไม่ใช่ความสุขแต่มันคือความชินกูไม่ต้องการคิงกูก็แค่ต้องการพูดมึงมีสิทธิ์อะไรที่ต้องทำการยิงกัญชาเสรีอยู่ในอนุทินประยุทธ์เป็นนายกแล้วเมื่อไหร่จะมีกินกูอยู่ในประเทศระบบประชาธิปไตยที่ประชาธิปไตยแม่งจะไม่มีจริงมึงหลอกกูไม่ได้มึงหลอกได้แค่สลิ่มไอ้สัตว์ ได้กันจนอิ่มไอ้สัตว์แต่ทำไมประชาชนแม่งยังหิวพูดนิดพูดใหม่ก็จับรับความจริงไม่ได้ใจแม่งยังสิวกูไม่เอาซีโนแวคให้สลิปแม่งฉีกกูจะเอาไฟเซอร์พวกกูต้องการปฏิรูปไม่อยากอยู่ใต้ตีนจัสตินบีเบอร์พ่อมึงเป็นฆาตกรพ่อมึงเป็นฆาตกรอ๋ออดอยากไม่เคยจะมองมึงเอาเปรียบราษฎรอ๋อหลายคนอยู่ในกะลากูจะไม่มันหัวอยู่ในกระดองอ๋อกูไม่เอาประยุทธ์กูจะเอาธนาธรอ๋อ เย่ปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้างเว้ย ไอ้สัตว์ อย่างซิ่ง
มาฮะอยากแรปอะไรก็ได้ใส่เต็มกับรายการเรามาเลยก็ได้นะครับผม Rap Freestyle Beat เปิดโอกาสให้ใส่กันได้อย่างเต็มที่ครับกติกาเนี่ยง่ายมากฮะวิธีการแรกครับถ้าคุณสนใจเนี่ยทักเข้ามาที่เพจ Coolkids Thailand บอกเลยว่าผมอยากเข้าร่วมโครงการ Rap Freestyle on My Beat Call Out Edition เสร็จปุ๊บเนี่ยทีมงานของเรานะฮะจะติดต่อกลับไปนะครับพร้อมกับส่งกระบะ beat ไปให้เพื่อนๆนะครับพอได้ลิงก์กระบะ beat แล้วใช่ไหมฮะ เข้าไปดาวน์โหลดครับเลือกแค่1 beat ที่คุณชอบก็พอเสร็จปุ๊บไปอัดเสร็จปุ๊บส่งกลับมาให้เรานะฮะทางอีเมลของเรานะครับและที่สำคัญนะฮะเมื่อคุณ inbox มาปุ๊บเราส่งกระบะ beat ให้คุณปุ๊บเวลาที่คุณอ่านปั๊บเราจะจับเวลานะฮะ24 ชั่วโมงให้คุณส่งคลิปของคุณมาในอีเมลของเรานะครับนั่นคืออีเมล rap.coolkidsth@gmail.com หรือ rap.coolkidsth@gmail.com นะฮะรีบ inbox เข้ามาเดี๋ยวนี้ไป call out กันเต็มที่ฮะ